ที่สงขลานะคะเมื่อวานเนี่ยตอนประมาณทุ่มหนึ่งตำรวจเขารับแจ้งว่ามีคนร้ายใช้อาวุธปืนเป็นอาวุธสงครามเลยนะคะไปยิงถล่มนายพีระ ตันติเศรณี อายุ 53 ปีนายกเทศมนตรีนครสงขลาเสียชีวิต จุดเกิดเหตุอยู่ตรงหน้าร้านสงขลาฟอรั่มถนนนครในเขตเทศบาลนครสงขลาซึ่งเปิดเป็นศูนย์ประสานงานโครงการพลังพลเมืองเยาวชนสงขลา คุณพีระเนี่ยถูกยิง ด้วยอาวุธปืนสงคราม M16 กับคาบินเข้าลำตัวและศีรษะจนพลุนโอ้เขาบอกว่าเจอปลอกกระสุนตกอยู่ที่เกิดเหตุ 50 ปลอกค่ะคือถล่มกันเลยนะคะสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุคุณพีระไปประชุมกับกลุ่ม NGO ในเรื่องปัญหาสารกัมมันตรังสีหลังจากไปยื่นหนังสือต่อผู้ตรวจการแผ่นดินที่ลงพื้นที่ติดตามปัญหาในวันดังกล่าวพอประชุมเสร็จก็เดินออกมาขึ้นรถตู้ประจำตำแหน่งนะคะที่จอดเยื้องออกไปหน้าร้านในจังหวะนั้นแหละค่ะมีกลุ่มคนร้าย3คน ขับกระบะวีโก้สีบลอนด์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับมาจอดด้านหน้าร้านเสร็จแล้วก็ใช้อาวุธปืนสงครามกราดยิงคุณพีระจนเสียชีวิตค่ะที่รถตู้เนี่ยพลุนไปทางด้านหน้าด้านหลังนะคะแล้วก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งประเด็นเอาไว้นะคะว่าน่าจะมาจากเรื่องของการเมืองท้องถิ่นโดยเฉพาะการบริหารงานภายในของเทศบาลนครสงขลาซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรองนายกเทศมนตรีนครสงขลาขอลาออกยกชุดไปแล้ว4คนเพราะไม่พอใจการทำงานของคุณพีระ ต่อมาคุณพีระก็สั่งพักงานข้าราชการประจำของเทศบาลนครสงขลาอีก8คนนะคะได้มีการยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมไปยังผู้ว่าของสงขลา ส่วนประเด็นเรื่องการเคลื่อนไหวให้มีการขนย้ายสารกัมมันตรังสีของบริษัทหนึ่งเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ประเด็นส่วนตัวก็ยังไม่ได้ตัดทิ้ง ล่าสุดเมื่อตอนเที่ยงคืนครึ่งนะคะมีรายงานข่าวมาว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอรถกระบะของคนร้ายคันที่ใช้ก่อเหตุนี้เลยค่ะแกะรอยจากวงจรปิดตั้งแต่จุดเกิดเหตุไปตามเส้นทางที่คนร้ายขับหลบหนีแล้วไปเจอคันนี้นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยจอดอยู่ในสถานีวิทยุสมิลาเรดิโอบนถนนสงขลาพลาซ่าเขตเทศบาลนครสงขลาก็เจอรถคันนี้ค้นหลักฐานสำคัญเป็นปลอกกระสุนปืนคาร์บินตกอยู่ที่กระจังหน้ารถ1ปลอกหมวกไหมพรมสีเทา1ใบถุงมือ1ข้างตกอยู่ตรงโลงรถ เจ้าหน้าที่มั่นใจค่ะว่ารถคันนี้ล่ะเป็นคันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแน่นอนนะคะก็เก็บลายนิ้วมือแฝงด้วยต้องกันเป็นพื้นที่หวงห้ามห้ามคนเข้าไปเดี๋ยวจะไปทำลายหลักฐาน รายงานบอกว่าสถานีวิทยุสมิลาเรดิโอนี้เป็นของนายกิติชูช่วยน้องชายนายอุทิศชูช่วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเป็นอดีตผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครสงขลาเป็นหัวหน้าทีมสงขลาพัฒนานี่นะคะเป็นประเด็นล่าสุดที่ว่าไปเจอรถกระบะคันก่อเหตุแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ